สิบหก มิถุนายนวันสำคัญของคนไทยทั้งชาตินะวันหวยออกนะครับเดี๋ยวหลังจากรายการนี้สักสามโมงนี้ทุกคนก็ไม่ทำงานแล้วลุ้นหน้าจอนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันแม่นไม่แม่นแค่ไหนนะท่านผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญ อย่างที่เราทราบกันนะว่างวดนี้ก็มีคนซื้อสลากดิจิตอลกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นงวดแรก ของการซื้อสลากดิจิตอลนี่นะครับอย่างที่อย่างที่บอกกันนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะครับนี่สลากของผมอ่านี่นี่อ่ะนะครับนี่เห็นไหมครับ ใบละแปดสิบบาท งวดแรกงวดนี้นะครับมีให้ซื้อกันประมาณห้าล้านกว่าฉบับ ประมาณ สี่ห้า วันแรกหมดเกลี้ยงเลยขายดีมาก เห็นไหมฮะ ตอนนี้ใครจะซื้อไม่มีแล้วที่สำคัญพอเรากดไปเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเห็นไหมฮะ ขายแล้วเพราะสลากใบนี้ผมซื้อผูกกับแอปเป๋าตังของผมเรียบร้อยแล้ว ถ้าสลากใบนี้วันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตัง เนี่ยถ้าวันนี้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็จะไม่มาจัดรายการอีกตลอดไปนะครับ แต่ปัญหาเลยครับท่านผู้ชมปรากฏว่า พอขายดี สี่ห้า วันแรกขายหมดห้าล้านกว่าฉบับมีพ่อค้าหัวใส ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยสลากดิจิตอลใบละแปดสิบบาทเนี่ย ไปขายต่อครับท่านผู้ชมไปขายต่อเป็นใบละร้อย ขายครับเนี่ยซื้อมาผ่านแอปเป๋าตังแล้วไปขายต่อและปรากฏก็มีคนไปซื้อเหมือนกันเพราะว่ามันมันหมดแล้วไง นี่แหละครับปัญหาครับท่านผู้ชมปัญหาเลย ปัญหาอะไรครับสำนักงานสลากก็เตือนว่า อย่าไปซื้อสลากดิจิตอลกับคนอื่นนะ เดี๋ยวจะไม่ได้เงิน เพราะ เวลาเราซื้อสลากดิจิตอลเนี่ยเราซื้อผ่านแอปเป๋าตัง แอปเป๋าตังมันก็จะผูกกับบัญชีบัตรประชาชนของผมอยู่แล้ว ของทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปขายคนอื่นและเราไปซื้อสลากดิจิตอลโดยไม่ได้ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเวลาถูกขึ้นมาท่านผู้ชม มันจะเกิดปัญหาเพราะเงินเนี่ย มันจะโอนเข้าบัญชีที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตังคนที่ซื้อคนแรก ยิ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องไปรับที่สำนักงานสลากคนที่จะรับได้ก็คือคนที่ซื้อคนแรกด้วย และท่านผู้ชมคิดดู ว่าเขาจะโอนเงิน หกล้านมาเข้าบัญชีเราหรือเปล่า ยาก อ่าสมมุติว่าถูกรางวัลที่สองได้สองแสนเงินเข้าบัญชีคนที่ซื้อสลากคนแรกแล้วคนนี้ไปขายต่อให้กับคนอื่นท่านคิดว่าเขาจะโอนเงินให้ไหมคนที่มาซื้อต่อไม่ซื้อไม่โอนแน่นอนนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหา สิ่งสำคัญถ้างวดนี้หมด ก็ซื้องวดหน้า งวดหน้าหมดก็ซื้องวดต่อไป ยังไงตอนนี้สำนักงานสลากเขารู้ ว่าคนไทยเนี่ยโอ้โหต้องการมากเลยกับการซื้อสลากใบละแปดสิบบาท ซื้อผ่านดิจิตอล ผมเชื่อว่าเดี๋ยวงวดต่อไปก็เพิ่มแน่นอน ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นี่พ่อค้าแม่ค้าบางคนบอกว่าเวลาขายสลากดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังผ่านมือถือเนี่ยมันยุ่งยากคนเนี่ยซื้อกันไม่ได้หรอก ลืมไปว่าจริงๆแล้วภาครัฐเนี่ย นะครับมีการส่งเสริมให้คนเนี่ยซื้อของผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันคนไทยเนี่ยโอ้โหชำนาญเห็นไหมครับงวดนี้แป๊บเดียวหมดเลย เพราะฉะนั้นย้ำว่าอย่าไปซื้อสลากดิจิตอลจากผู้อื่น ไม่งั้นจะไม่ได้เงินนะ ซื้อจากแอปเป๋าตังโดยตรงด้วยตัวท่านเอง ทั้งงวดนี้หมดรองวดหน้า งวดหน้าหมดรองวดต่อไปท่านผู้ชมนะครับรองวดต่อไปที่สำคัญ นี่ครับ เพราะ สลากดิจิตอลเนี่ยนะครับ ซื้อผ่านแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังนี่จะบันทึกชื่อผู้ซื้ออย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ผมซื้อไว้สี่ใบพอกดขายแล้ว นะครับโดยมีนายคณากรเป็นเจ้าของและ สิทธิ์ก็จะเป็นเจ้าของชื่อเจ้าของแอปเป๋าตังนั้นที่เงินนั้นจะโอนเข้ากับบัญชีที่ผูกไว้ หรือถ้าไปจะจะไปรับที่สำนักงานสลากคนที่เป็นเจ้าของแอปเป๋าตังเท่านั้นที่จะไปรับได้ มันผูกกันไว้เรียบร้อยแล้ว ผูกกันไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อต่อนะจากคนอื่นสลากดิจิตอลเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเงินก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าเราโดยตรงถ้าเราถูกขึ้นมาไปเข้ากับคนที่เราซื้อแล้วคิดว่าเขาจะโอนเงินให้เราหรอยาก ยิ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่งนี่จบเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาอีกนะครับนอกจากนี้ คนที่ซื้อสลากดิจิตอลมาใบละแปดสิบ แล้วหัวหมอไปขายต่อเนี่ยท่านผู้ชมใบละร้อยใบละก็แต่เนี่ย จะถูกดำเนินคดีด้วยขายเกินราคา นะครับนอกจากนี้ปัญหาหนึ่งที่ผมเพิ่มให้เลยท่านผู้ชมเป็นปัญหาแน่ถ้าเราไปซื้อ อนาคตก็จะเกิดการกว้านซื้อโดยนายทุนอีก สมมติว่างวดนี้วันนี้หวยออกนะพรุ่งนี้จะซื้อได้เนี่ย ก็จะเกิดการกว้านซื้อโดยนายทุนลงทุนสักแปดสิบล้านซื้อเลยล้านใบ และไปขายต่อใบละร้อยได้กำไรยี่สิบล้านทันที ถ้าเราไปซื้อสลากดิจิตอลจากคนอื่นเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะเกิดปัญหาแน่นอนงวดต่อไปจะมีเหล่านายทุน พอเปิดขายปุ๊บหกโมง ของหลังวันหวยออกก็จะมีนายทุนกว้านซื้อทั้งหมดเลยห้าล้านใบเพื่อไปขายต่ออีกเห็นไหมครับเกิดเป็นปัญหาแทนที่โดยวัตถุประสงค์ของสำนักงานสลาก จะกระจายให้กับผู้ซื้อรายย่อยซื้อคนละสี่ใบห้าใบสี่ใบห้าใบใบละแปดสิบ จะเกิดปัญหากว้านซื้อทันทีโดยนายทุน ห้าล้านนี่ดีไม่ดีครึ่งชั่วโมงหมดอีกอ่ะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น อย่าซื้อ อย่าไปซื้อสลากดิจิตอลจากคนอื่นซื้อด้วยตัวเราเองซื้อผ่านแอปเป๋าตังซื้อง่ายได้ใบละแปดสิบบาท งวดนี้ซื้อไม่ทันรองวดหน้าวันนี้หวยออกวันต่อไปซื้อได้ก็รีบซื้อซื้อไม่ทันก็รองวดต่อไป อย่าไปสนับสนุนพวกนายทุนพวกหัวหมอ พวกเอาเปรียบคนอื่น นะครับที่จะมาค้ากำไรจากการจำหน่ายสลากเพราะย้ำครับว่าการขายสลากดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาอย่าง ได้ผล ที่ชัดเจนมากนะท่านผู้ชมครับและคนไทยก็ได้ซื้อสลากใบละแปดสิบบาทเสียที